สวัสดีค่ะ ดิฉันมาริซอนเนตวงศ์จาก UFX Market ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำที่ติดอันดับ1ใน 3 ของโลก สำหรับเช้าวันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของทองคำรายวันช่วงเช้าค่ะ ประจำวันพุธที่ 14 สิงหาคม 2556 ค่ะ ราคาทองคำปิดลบเพราะได้รับแรงกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับยูโรและเงินเยนค่ะ หลังจากสหรัฐเปิดเผยยอดค้าปลีกที่ปรับตัวสูงขึ้นในเดือนกรกฎาคม การแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ทำให้นักลงทุนลดการถือครองสัญญาทองคำ โดยเมื่อวานนี้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินเยนและยูโรค่ะ หลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานว่ายอดค้าปลีกปรับตัวขึ้น 0.2% ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งน้อยกว่าที่เพิ่มขึ้น 0.6% ในเดือนมิถุนายน และต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ 0.3% อยู่เล็กน้อยค่ะ สะท้อนว่าผู้บริโภคระมัดระวังค่าใช้จ่ายมากขึ้น ท่ามกลางการว่างงานที่ยังอยู่ในระดับสูง ค่าแรงที่ทรงตัวและภาษีที่สูงขึ้นค่ะ ทั้งนี้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินเยนที่ระดับ 98.23 เยนค่ะ จากระดับของวันจันทร์ที่ 96.68 เยน และขยับขึ้นเมื่อเทียบกับฟรังก์สวิสที่ระดับ 0.9333 ฟรังก์จากระดับ 0.9215 ฟรังก์ค่ะ ด้านเงินยูโรร่วงลงมาแตะระดับที่ 1.3206 ดอลลาร์สหรัฐ จากระดับ 1.3310 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ เงินปอนด์อ่อนค่าลงแตะระดับ 1.5446 ดอลลาร์สหรัฐ จากระดับ 1.5472 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และดอลลาร์ออสเตรเลียร่วงลงมาแตะระดับ 0.9101 ดอลลาร์สหรัฐ จากระดับ 0.9256 ดอลลาร์สหรัฐเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังได้รับปัจจัยในระยะยาวอยู่บ้าง หลังสมาคมค้าของจีน CGA ระบุว่าจีนบริโภคทอง 706.36 ตันในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ ขณะที่ราคาทองปรับตัวลงมาได้ดึงดูดผู้ซื้อและตอกย้ำการคาดการณ์ของสภาทองคำโลกที่ว่า อุปสงค์ทองของจีนอาจแตะระดับสูงเป็นประวัติการณ์ที่ 1,000 ตันในปีนี้ค่ะ และแซงหน้าอินเดียขึ้น เป็นประเทศของผู้ขอโทษค่ะ และแซงหน้าอินเดียขึ้นเป็นประเทศผู้บริโภคทองรายใหญ่ที่สุดของโลก โดยการบริโภคทองของอินเดียในปีนี้ คาดว่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ 860 ตัน ขณะที่รัฐบาลกำลังพยายามที่จะควบคุมการนำเข้าเพื่อลดยอดการขาดดุลการค้า โดยล่าสุดค่ะ อินเดียได้ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าทองคำ 10% จาก 8% และซิลเวอร์ 10% จาก 6% ดังกล่าวค่ะ เรามาดูแนวโน้มตลาดทองคำวันนี้ค่ะ ราคาทองคำปิดที่ 1,320.69 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ มีความเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,318 1,341 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ในช่วงเช้าวันนี้มีราคาเคลื่อนไหวบริเวณ 1,323 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ คาดว่าวันนี้มีแนวต้านบริเวณ 1,330 1,341 และแนวรับอยู่ที่ 1,315 และ 1,341 เช่นกันค่ะ หากท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรด ตลาดหลักทรัพย์สินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญสำคัญของโลก ศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ufxmarket.com/th ค่ะ สวัสดีค่ะ